ธนาคารเนี่ยนะครับมันมันมองคุณคือใครจริงๆมันไม่ใช่มองคุณคือลูกค้าหรอกมันมองคุณคือลูกหนี้คุณคือตัวจักรสำคัญที่ทำเงินให้มันธนาคารเนี่ยมันไม่เหมือนธุรกิจอื่นนะธุรกิจอื่นเนี่ยอ่ะสมมุติว่าลูกค้าคุณเนี่ยคุณเป็นร้านตัดผมลูกค้าคุณคือคุณต้องไปบริการ เพื่อตัดผมเขาอ่ะถ้าคุณเป็นร้านอาหารลูกค้าคุณก็คือเขามากินอาหารคุณคุณต้องไปบริการเขาไปทำอาหารให้เขากินไปเสิร์ฟอาหารให้เขากิน นะถ้าลูกค้าคุณเป็น เอ่อคุณเป็นร้านวัสดุก่อสร้างลูกค้าคุณก็คือคนที่มาซื้อวัสดุก่อสร้างคุณก็ต้องไปขายของเขาไปส่งของให้เขา นะนี่คือไม่ว่าจะเป็นธุรกิจบริการหรือค้าขายลูกค้าคือแบบนี้แต่ถ้าธนาคารเนี่ยลูกค้าคุณคือใครนะธนาคารมันทำงานหนักแค่ครั้งเดียวในช่วงแรกก็คือการวิเคราะห์สินเชื่อว่ามันให้คุณกู้หรือไม่ให้คุณกู้ พอเมื่อนั้นเนี่ยมันให้คุณกู้เสร็จเมื่อนั้นเนี่ยจากนั้นเนี่ยมันไม่ทำอะไรแล้วคนที่ทำคือคุณ คุณต้องมีหน้าที่ทำงานหาเงินจ่ายดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะถ้าคุณหมดหนี้ก็จบ แต่ด้วยจิตวิทยาทั่วไปอ่ะคนเราเนี่ยถ้าลองมีหนี้แล้วเนี่ยแล้ว ตั้งใจนะที่จะไม่มีหนี้อีกต่อไป โดยที่ไม่ไม่เป็นหนี้เสียนะโดยที่หมดหนี้ด้วยการเป็นหนี้ปกตินะผมบอกเลยว่าแทบจะหาไม่ได้ <laughs> เอ้าใครเป็นมาช่วยคอมเมนต์หน่อยโอ้ไม่อยากเป็นละจ่ายหนี้ไหมจบๆไปแล้วไม่กู้อีกเลยมีไหม